สวัสดีครับ ผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการแนะนำการใช้แกนนำดอกแบบลูกกลิ้งหรือว่า roller guide ของ trimmer มาใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว trimmer หรือว่าเราเตอร์เนี่ยเราจะนิยมใช้รั้วซึ่งมีลักษณะเป็นรั้วตรงกันมากกว่า ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมากกว่านะครับตามในภาพนะครับ อันนี้ใช้สำหรับการเดินตรงนะครับ แต่ความจริงแล้วเมื่อเราเดินลักษณะเข้าไปในแบบหรือว่า ชิ้นงานที่โค้งนะครับ เราจะนิยมใช้ดอกที่มีปลายลูกปืนกันใช่ไหมครับตามภาพนะครับ ลูกปืนนั้นก็จะวิ่งเข้าไปตาม ในในในส่วนโค้งหรือว่าเว้าของชิ้นงานได้อย่างง่ายนะครับ ส่วน เทคนิคตรงนี้เราจะไม่ใช้ดอกที่มีลูกปืนหรือว่าหากกรณีลูกปืนแตก เราอาจจะเปลี่ยนมาใช้เป็นดอกธรรมดา แต่เราใช้ตัวนี่แหละครับตัวไกด์ซึ่งมีลักษณะ roller guide ซึ่งติดมากับตัวเครื่อง ซึ่งเราไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับ ตั้งความสูงของดอกได้แล้วก็ล็อกนะครับด้วยตัวหางปลาตัวนี้นะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นตัวไกด์หรือว่า roller ตรงนั้นเรามีตัวปรับ ตรงนี้แหละครับ ซึ่งเป็นการปรับละเอียดก็เขาก็จะมีเกลียวให้นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ตัวไกด์นั้นตรงกับขอบของชิ้นงาน หรือจะให้เหลื่อมก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้เป็นตัวการปรับละเอียดนะครับ นี่แหละครับขอบของลูกกลิ้งหรือว่า roller guide ตัวนี้เราก็ตั้งให้เสมอ อันนี้เคสนี้จะเสมอกับขอบของขบายนะครับ พอได้ที่เราก็ล็อกด้านบนนะครับ ก็คือตัวล็อกนะครับ อันนี้เราจะลบมุมไม้ที่มีความโค้ง ซึ่งตามรูปนะครับ ตรงขอบเราจะลบให้เสมอกับขอบของชิ้นงานนะครับ เป็นโค้ง เป็น ลบมุมธรรมดานี่แหละครับ ตอนเดินนั้นเราก็ให้ ตรงหน้าของ roller guide หรือว่าลูกกลิ้งนั้นเดินตั้งฉากกับขอบของชิ้นงานนะครับ ตรงนี้ตัว roller guide ก็จะทำหน้าที่เหมือนลูกปืนนั่นเองนะครับ ก็จะวิ่งชนไปกับขอบของชิ้นงาน จะโค้งจะเว้าก็จะวิ่งไปตามนั้นเลยครับ หรือลักษณะเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ตอนนี้เราถอยตัวลูกกลิ้งหรือว่า roller guide เนี่ย ถอยออกไปอีกนิดนึงก็จะเกิดเป็นบ่าขึ้นนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นดอกกัดตรงก็ได้นะครับ อันนี้เราจะใช้ดอกกัดตรงที่มีลักษณะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ห่างจากขอบของ roller guide สัก เจ็ด มิลเพื่อที่จะทำบ่าหรือว่าตีบางใบนั่นเองนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ครับการใช้ Roller Guide ตัวนี้ก็สามารถใช้กับดอกที่มีลักษณะเป็นดอกกัดตรงหรือว่าดอกทั่วไปที่ไม่มีลูกปืนนะครับเราก็ประยุกต์ใช้หรือกรณีลูกปืนแตกแล้วก็ประยุกต์ใช้เอามาเป็นดอกที่ใช้กับ Roller Guide ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม